ว่าจะวันไหนพี่ไปครับ
L L O O Lips.
สะใจจริง
Lots of lips. O O Log. Frog on a log. O O Locks. Frog walks rocks. Yeah. O.
ไอ อืม
เฮ้ยไอ้แดง
ครับเจ๊
แกทำอะไรของแกเนี่ยฮะแกฉันแตกหมดแล้วจะพังร้านฉันหรือไงฮะ
ผมขอโทษจริงๆเจ๊ผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอฮึวันก่อนเนี่ยนะแก ทำถังน้ำแข็งแตก และฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินไปพันๆให้กับโรงงานน้ำแข็งฮะวันนู้นเนี่ยแกก็ทำน้ำซุปร้อนๆหกใส่ลูกค้าฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินค่าทำขวัญให้ลูกค้าแล้ววันเนี้ยทำไมทำแก้วแตกอีก จะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจเหรอฮะ
ครับเจ๊ก็ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆเนี่ยเจ๊
อืมฉันทนแกไม่ไหวแล้วนะเว้ยนี่แกออกจากร้านฉันไปเดี๋ยวนี้เลยฉันไล่แกออกนี่แล้วเงินเดือนเนี่ยอย่าคิดนะว่าฉันจะให้เนี่ยฉันถือว่าเป็นค่าที่แกทำข้าวของฉันพัง
ไม่ได้นะเจ๊ถ้าเจ๊ไล่ผมออกแล้วแล้วผมจะเอาอะไรกินล่ะเจ๊
แกก็ไปสมัครงานที่อื่นเลยไป
เจ๊
อะไร
ไม่ได้เจ๊ไล่ผมออกเลยนะ
เฮ้ย ไปฉันไล่แกออกแล้วออกไปเดี๋ยวนี้เลย ออกไป
คิดว่าฉันจะจบแค่นี้เหรอเจ๊ เดี๋ยวคอยดู สะใจจริงๆเลย
เลยดีมาก
เฮ้ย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 นี่พวกแกทำอะไรอ่ะ
อย่ายุ่งนะ
มายุ่งได้ไงก็นี่มันรถของผม
อ๋อโผล่หัวมาสักทีออกมาก็ดีแล้วรีบขยับรถสิยะเนี่ยมันที่จอดรถของ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่า
ผมจอดที่นี่มาตั้งนานแล้ว
ตลกแล้วที่มันพี่เจสเซเตอร์
ตลกแล้ว นี่มันที่จอดรถของฉัน ฉันจองไว้แล้วเมื่อคืนฉันก็จอดตรงนี้
นี่ว่า
จริงด้วยอย่ามาพูดมั่วนะถ้าเป็นที่จอดรถของเธอจริงอะเมื่อคืนอะฉันก็ต้องเห็นสิ
อย่ามาพูดสนุว่าโอ้โห
ผมจอดที่นี่มาหลายเดือนแล้วผมแค่มาอยู่ที่นี่สองสามวันเพราะผมไปทำธุระที่ต่างจังหวัด พวกคุณต่างหากไม่เข้าใจผมมาจอดที่นี่มาก่อนพวกคุณ
ไม่ได้จอดสองสามวันก็ถือว่าหมดสิทธิ์แล้วนะ ตรงนี้เป็นที่จอดของฉันเว้ย
เฮ้ยทำไมพูดมาหมาแบบนี้วะ ผมมาจอดที่นี่มาก่อนพวกคุณเข้าใจไหมบ้านคุณอยู่ที่ไหนก็ไปจอดที่นั่นสิวะ
เอ้าพี่ขึ้นวากับพี่อะ
อืมฟองเดียวไม่พอใช่ไหม อย่างนี้แม่งจับทั้งแผงเลย
ดีพี่
เฮ้ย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 อย่า
เฮ้ย
ปัญหาต่างๆเกี่ยวกับสภาวะแวดล้อมอันเนื่องมาจากมลพิษหรือความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติไม่ว่าจะเกิดขึ้นในที่หนึ่งที่ใดก็ตามย่อมส่งผลกระทบต่อเนื่องไปถึงที่อื่นๆด้วยเหตุนี้ทุกคนทุกประเทศในโลกจึงย่อมมีส่วนรับผิดชอบอยู่ด้วยกันทั้งในการแก้ไขลดปัญหาและปรับปรุงสร้างเสริมสภาวะแวดล้อมให้กลับคืนมาสู่สภาพอันจะเอื้อต่อการมีชีวิตอยู่อย่างเป็นสุขของตนเองและเพื่อนมนุษย์ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว